สวัสดีครับ วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ จากจังหวัดระยองมาเจาะลึกกัน เป็นเรื่องราวของโครงการสาธารณสุขในชุมชนเล็ก ๆ แห่งหนึ่งครับ ที่แสดงให้เห็นว่าการแก้ปัญหาที่หลายคนอาจจะมองข้ามอย่างเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดได้ยังไง
ใช่ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากข้อมูลของโครงการ ชุมชนปลอดภัยไร้เหงือกอักเสบ ในพื้นที่ตำบลกร่ำจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นชุดข้อมูลที่สมบูรณ์มากทำให้เราเห็นภาพการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปสำรวจเรื่องราวนี้ด้วยกันเลยนะครับ ลองมาดูกันว่าจากชุมชนชายทะเลแห่งหนึ่งเนี่ย พวกเขาไปเจอปัญหาที่ซ่อนอยู่ได้ยังไง แล้วใช้วิธีไหนในการเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นการลงมือทำที่ยั่งยืน จนท้ายที่สุด มันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับผู้สูงอายุในชุมชนบ้าง ก่อนอื่นเลย อยากให้ช่วยเล่าภาพของพื้นที่ให้ฟังหน่อยครับตำบลกร่ำที่ว่าเนี่ยคือแบบไหนครับ ผู้คนเขาใช้ชีวิตกันยังไง
ตำบลกร่ำเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลในอำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ มีประชากรประมาณ 5,000 กว่าคน
อ๋อ ระยองนี่เอง
ใช่ค่ะ ภาพที่เราควรนึกถึงคือชุมชนที่มีความหลากหลายทางอาชีพมาก มีทั้งสวนผลไม้แบบชาวระยองดั้งเดิม มีการทำประมงเพราะติดทะเล และแน่นอนว่ามีการท่องเที่ยวเข้ามาด้วย เพราะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์สุนทรภู่กวีเอกของเราค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่ชุมชนเมือง แต่ก็ไม่ใช่ชนบทที่ทำเกษตรอย่างเดียว มีความหลากหลายอยู่พอสมควร
ใช่เลยค่ะ บริบททางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันแบบนี้แหละค่ะ คือฉากหลังที่สำคัญของเรื่องราวทั้งหมด
ทีนี้พอทีมโครงการลงพื้นที่ไปแล้ว ขั้นตอนแรกสุดของพวกเขาคืออะไรครับ คงไม่ได้เดินเข้าไปแล้วบอกว่ามาแก้ปัญหาสุขภาพกันเถอะ เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก และเป็นหัวใจของโครงการนี้เลยคือ พวกเขาไม่ได้เริ่มจากการเดาปัญหา แต่เริ่มจากการวินิจฉัยชุมชนอย่างเป็นระบบค่ะ โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าชุดเครื่องมือวินิจฉัยชุมชน หรือ Community Diagnosis Toolkit
คำว่าชุดเครื่องมือวินิจฉัยชุมชน นี่ฟังดูซับซ้อนจังเลยครับ มันคืออะไรพอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมครับ
จริง ๆ แล้วมันไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า แทนที่จะดูแค่สถิติตัวเลข พวกเขาใช้เครื่องมือ 7 อย่างเพื่อทำความเข้าใจชุมชนในมิติที่ลึกกว่านั้น เช่น มีเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า แผนที่เดินดิน
แผนที่เดินดิน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่แผนที่บอกถนนหนทางนะคะ แต่เป็นการเดินสำรวจไปกับคนในพื้นที่เลย แล้ววาดแผนที่ที่ระบุว่าบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยู่คนเดียว ตรงไหนเป็นจุดรวมตัวของชาวบ้าน หรือบ้านไหนเข้าถึงยาก
โอ้โห น่าสนใจมากครับ มันคือการมองเห็นชุมชนในมุมมองของคนในจริง ๆ ไม่ใช่แค่ข้อมูลบนกระดาษ
ถูกต้องค่ะ แผนที่นี้จึงเป็นแผนที่ชีวิตของผู้คน ไม่ใช่แค่แผนที่ทางภูมิศาสตร์
แล้วพอใช้เครื่องมือเหล่านี้สำรวจลงลึกไปในพื้นที่หมู่ 5 ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ เขาเจออะไรที่น่าประหลาดใจไหม
เจอค่ะ และนี่คือข้อมูลเชิงลึกชิ้นแรกที่กำหนดทิศทางของทั้งโครงการเลย พวกเขาพบว่ากลุ่มตัวอย่าง 54 คนในพื้นที่นั้น เป็นผู้สูงอายุมากถึง 87%
เดี๋ยวนะครับ 87%นี่คือ แทบทั้งนั้นเลยนะที่เป็นผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ และส่วนใหญ่คือ 74%จบการศึกษาระดับประถมศึกษา ส่วนโรคประจำตัวที่พบมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงกับเบาหวาน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พอจะคาดเดาได้
ตัวเลข 87%เป็นผู้สูงอายุและ 74%จบประถมศึกษา นี่คือข้อมูลสำคัญเลยใช่ไหมครับ มันบอกอะไรเราบ้าง
มันบอกทุกอย่างเลยค่ะ นี่คือ Key Insight ที่สำคัญที่สุด มันหมายความว่าไม่ว่าโครงการจะทำอะไรก็ตาม วิธีการสื่อสารต้องไม่ซับซ้อน โบรชัวร์สวยๆ ที่ตัวหนังสือเล็กๆ นี่ไม่มีประโยชน์แน่นอน ศัพท์การแพทย์ยากๆ ก็ต้องตัดทิ้งไปเลย
คือต้องทำให้มันเห็นภาพแล้วก็จับต้องได้
ใช่ค่ะ คือจะบอกแค่ว่าต้องทำอะไรไม่ได้ แต่ต้องทำให้ดู ต้องจับมือทำ และอาจจะต้องใช้วิธีอุปมาอุปไมยง่าย ๆ ที่ผู้สูงอายุคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน การค้นพบนี้ชี้ว่า วิธีการสื่อสารสำคัญไม่แพ้เนื้อหาที่จะสื่อสารเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ พอเข้าใจกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งแล้ว แล้วปัญหาสุขภาพอะไรที่มันเด่นชัดขึ้นมาจากการสำรวจครั้งนี้ครับ
ทุกคนอาจจะคิดถึงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเบาหวาน หรือความดันนะคะ แต่ข้อมูลกลับชี้ไปที่ปัญหาที่มักถูกมองข้าม นั่นคือโรคเหงือกอักเสบค่ะ
โรคเหงือกอักเสบ
ค่ะ ตัวเลขที่พบก็น่าตกใจมากคือเกือบ 40%หรือ 38.89%ของผู้สูงอายุที่สำรวจ มีคราบจุลินทรีย์สะสม ซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคเหงือกอักเสบ
เกือบ 40%เลยเหรอครับ แล้วตัวเลขนี้ถ้าเทียบกับภาพรวมถือว่าสูงไหมครับ
สูงมากค่ะ เพราะค่าเฉลี่ยของทั้งจังหวัดระยองในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 15.2%เท่านั้น
โอ้โห
ที่นี่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเกินเท่าตัวเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ แล้ว แต่มันคือโรคระบาดที่ซ่อนอยู่ในชุมชนแห่งนี้โดยเฉพาะเลย
การมีข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจนขนาดนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การจะเข้าไปทำโครงการอะไรสักอย่าง การยอมรับจากคนในพื้นที่น่าจะสำคัญที่สุด พวกเขาทำยังไงให้แน่ใจว่านี่คือปัญหาที่ชุมชนอยากแก้ไขจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนนอกยัดเยียดให้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วโครงการนี้ก็ทำเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาไม่ได้เอาตัวเลขไปบอกว่านี่คือปัญหาของคุณ แต่เขาจัดเวทีประชาคมขึ้นมาค่ะ
เวทีประชาคม
ค่ะ เชิญทั้งผู้นำชุมชน อสม แล้วก็ชาวบ้านทั่วไปกว่า 50 คน มาร่วมพูดคุยกัน แล้วนำเสนอปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่พบ ให้ทุกคนช่วยกันจัดลำดับความสำคัญ
แล้วผลเป็นยังไงครับ ชุมชนมองเห็นปัญหาเดียวกับที่ข้อมูลชี้หรือเปล่า
ตรงกันเป๊ะเลยค่ะ ในเวทีนั้นโรคเหงือกอักเสบ ถูกโหวตให้เป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งที่ชุมชนอยากแก้ไขมากที่สุด ได้ไปถึง 12 คะแนน แซงหน้าปัญหาการใช้ฟันเทียมและภาวะปากแห้งไปเลย
อ๋อ
นี่คือขั้นตอนการยืนยันปัญหาที่ทรงพลังมากค่ะ เพราะทั้งข้อมูลเชิงปริมาณคือตัวเลข 38.89%และข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือเสียงของคนในชุมชน ต่างก็ชี้ไปที่จุดเดียวกันทำให้ชุมชนรู้สึกเป็นเจ้าของปัญหา และพร้อมที่จะร่วมมือแก้ไข
โอเคครับ ตอนนี้เรามีปัญหาที่ชัดเจน และได้รับการยืนยันจากชุมชนแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมาล่ะครับ ทำไมผู้สูงอายุเกือบ 40%ถึงเป็นโรคเหงือกอักเสบ มันดูเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลย การแปรงฟันนี้เราทำกันมาทั้งชีวิตใช่ไหมครับ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ และอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันบ่อยๆ จากการวิเคราะห์รากของปัญหา เขาพบว่ามันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจหรือการไม่แปรงฟันเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ปัญหาจริง ๆ คือวิธีการแปรงฟันที่ไม่ถูกต้อง สาเหตุโดยตรงคือ พฤติกรรมการแปรงฟันที่ไม่ถูกวิธี แต่ถ้าย้อนกลับไปดูรากเหง้าของปัญหานั้นจริง ๆ จะพบว่ามันเกิดจากการขาดความรู้และทักษะ ในการแปรงฟันที่ถูกวิธีเพื่อป้องกันโรคเหงือกโดยเฉพาะ
การบอกว่าขาดความรู้และทักษะนี่ฟังดูอาจจะกระทบความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ เหมือนไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งชีวิตมันผิด
ใช่ค่ะ และนั่นคือความท้าทายในการสื่อสารเลย ประเด็นมันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้วิธีแปรงฟัน แต่พวกเขาอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้เทคนิคที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันโรคเหงือก ซึ่งมันมีความเฉพาะเจาะจงมาก คนส่วนใหญ่อาจจะถูกสอนให้แปรงแบบถูไปถูมาในแนวนอน ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจทำลายเหงือกได้
โครงการนี้จึงเป็นการเข้าไปอัปเกรด ทักษะเดิมที่มีอยู่ ไม่ใช่การไปตัดสินว่าสิ่งที่ทำมานั้นผิด การวางกรอบความคิดแบบนี้สำคัญมากครับ
เข้าใจเลยครับ พอวิเคราะห์จนเจอรากของปัญหาแล้ว แผนการแก้ไขของพวกเขาหน้าตาเป็นยังไงครับ โครงการชุมชนปลอดภัยไร้เหงือกอักเสบมีเป้าหมายอะไรบ้าง
เขาวางเป้าหมายไว้ชัดเจนมากครับ มีทั้งเป้าหมายใหญ่ในระยะยาวหรือ Goal คือภายในปี 2568 ผู้สูงอายุในตำบลกรัม 80%ต้องมีอัตราการเกิดโรคเหงือกอักเสบลดลง ซึ่งเป็นเป้าที่วัดผลได้ชัดเจน
แล้วเป้าหมายระยะสั้นล่ะครับ เพื่อให้ไปถึงจุดนั้นได้ เขาก็ซอยเป้าหมายใหญ่ ออกมาเป็นวัตถุประสงค์เฉพาะที่ทำได้จริง 3 ข้อค่ะ คือ 1. สร้างความรู้ 2. สร้างทักษะ และ 3. สร้างความยั่งยืน โดยตั้งเป้าว่าผู้เข้าร่วมโครงการและอสม 80%ต้องผ่านเกณฑ์ในแต่ละด้าน
การสร้างความยั่งยืนนี่น่าสนใจนะครับ แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายบนกระดาษเหล่านี้ให้กลายเป็นการลงมือทำจริงในพื้นที่ได้ยังไงบ้างครับ
เขาออกแบบแผนปฏิบัติการที่เรียบง่ายแต่ตรงจุดมากค่ะ มี 3 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นแรกคือ อบรมให้ความรู้หรือ knowledge building ก็คือการจัดบรรยายให้ความรู้พื้นฐานที่ถูกต้องก่อนว่า โรคเหงือกอักเสบคืออะไร ป้องกันได้ยังไง แล้วหลักการแปรงฟันที่ถูกต้องเป็นแบบไหน
โอเค ปรับความเข้าใจให้ตรงกันก่อน
ใช่ค่ะ แล้วจากความรู้ก็ไปสู่การลงมือทำ
นั่นคือขั้นตอนที่ 2
ถูกต้องค่ะ ฝึกปฏิบัติสร้างทักษะหรือ skill development นี่คือหัวใจเลย เพราะไม่ใช่แค่การนั่งฟัง แต่เป็นการจัดเวิร์กช็อปให้ผู้สูงอายุได้ลงมือฝึกแปรงฟันกับโมเดลจำลองก่อน จากนั้นก็ฝึกแปรงกับปากตัวเองจริง ๆ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยประเมินและให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลเลย
โอ้โห จับมือทำกันเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนทำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำได้
ผมนึกภาพตามเลยครับ การได้ลงมือทำจริงน่าจะสร้างความเข้าใจได้ดีกว่าการฟังบรรยายเยอะมาก แล้วขั้นตอนสุดท้ายเรื่องความยั่งยืนล่ะครับ เขาทำยังไงให้โครงการมันไม่จบแล้วหายไป
เขาใช้กลไกที่สำคัญที่สุดในระบบสาธารณสุขชุมชนของไทยค่ะ นั่นคืออสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเหมือนคนกลางด้านสุขภาพที่ชาวบ้านให้ความไว้วางใจอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว
โครงการได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าหมอฟันใกล้บ้านขึ้นมา โดยฝึกอบรมอสม ให้มีความรู้และทักษะพอที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นเรื่องสุขภาพช่องปากกับเพื่อนบ้านได้ พร้อมกับรณรงค์ให้คนไปตรวจสุขภาพฟันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสตกร่ำอย่างต่อเนื่อง นี่คือการสร้างระบบดูแลกันเองในชุมชนให้เกิดขึ้นค่ะ
เป็นแผนที่ครอบคลุมดีมากครับ เอาละครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ มันได้ผลจริงไหม เริ่มจากด้านความรู้ก่อนเลย เป็นยังไง
ผลลัพธ์ชัดเจนมากค่ะ จากผู้เข้าร่วม 30 คนยกตัวอย่างนะคะ ก่อนอบรมมีคนแค่ 50%ที่รู้ว่าควรแปรงฟันนานอย่างน้อย 2 นาที
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่ค่ะ แต่หลังจบโครงการตัวเลขนี้กลายเป็น 100%เต็ม
โอ้
หรือความรู้เรื่องการใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ก็เพิ่มจากประมาณ 57%เป็น 83%โดยสรุปคือ 80%ของผู้เข้าร่วมสามารถผ่านเกณฑ์ความรู้ที่ตั้งไว้ได้สำเร็จ ซึ่งก็คือตอบคำถามถูก 8 ใน 10 ข้อ ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ข้อแรกไปอย่างสวยงามค่ะ
ความรู้เพิ่มขึ้นชัดเจน แต่การรู้กับการทำได้จริง มันคนละเรื่องกัน แล้วด้านทักษะล่ะครับ พวกเขาสามารถแปรงฟันด้วยเทคนิคที่ถูกต้องได้จริง ๆ หรือเปล่า
ทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ จากการประเมินทักษะการแปรงฟันในส่วนต่างๆ พบว่าการทำความสะอาดฟันหน้าและฟันกรามด้านนอกทำได้ถูกต้อง 100%เต็ม
100%เลย
ค่ะ ส่วนที่ยากขึ้นมาหน่อยอย่างการทำความสะอาดด้านบดเคี้ยวหรือด้านในลิ้น ก็ยังทำได้ดีในระดับ 80-90%ขึ้นไป ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ากิจกรรมเวิร์กช็อปที่ให้ลงมือปฏิบัติจริง มันได้ผลมากๆค่ะ
แล้วเทคนิคที่สอนนี่คือเทคนิคอะไรล่ะครับ พอจะบอกได้ไหม
เทคนิคที่ใช้ในโครงการนี้เรียกว่า Modified Bass ค่ะ เป็นวิธีการขยับแปรงแบบสั้นๆ เบาๆ โดยวางขนแปรงทำมุม 45 องศากับขอบเหงือก เพื่อให้ขนแปรงสามารถเข้าไปทำความสะอาดในร่องเหงือก ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของคราบจุลินทรีย์ได้ดีที่สุดค่ะ เป็นเทคนิคมาตรฐานที่ทันตแพทย์แนะนำเลย
โอเค ความรู้ดีขึ้น ทักษะก็ทำได้จริง แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันของพวกเขาเปลี่ยนไปจริงๆไหมครับ เพราะนี่คือเป้าหมายสูงสุดเลย
และนี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ พฤติกรรมการเลือกใช้แปรงสีฟันขนนุ่ม ซึ่งสำคัญมากในการไม่ทำร้ายเหงือก เพิ่มขึ้นจากเดิมแค่ 30%กลายเป็น 80%หลังจบโครงการ
โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดคือ การแปรงฟันด้วยวิธี Modify Bass ที่ถูกต้อง เพิ่มขึ้นจาก 40%กลายเป็น 83.33%ค่ะ
จาก 40%เป็น 83%นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แสดงว่าโครงการนี้ไม่ได้แค่ให้ความรู้ แต่สามารถเข้าไปเปลี่ยนนิสัยที่คนทำมาตลอดชีวิตได้จริง
ถูกต้องค่ะ นี่คือบทพิสูจน์ว่าโครงการประสบความสำเร็จในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่นำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของผู้เข้าร่วม ซึ่งเป็นหัวใจของการลดความเสี่ยงโรคเหงือกอักเสบในระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ
ๆ พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ถ้าให้สรุปภาพรวมของเรื่องราวนี้อีกครั้งหนึ่ง เราได้เรียนรู้อะไรจากโครงการที่ตำบลกล่ำบ้างครับ
เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากปัญหาที่ถูกค้นพบอย่างเป็นระบบ คืออัตราโรคเหงือกอักเสบที่สูงถึงเกือบ 40%ในผู้สูงอายุ ซึ่งมีรากมาจากการขาดความรู้และทักษะ
อืม
นำไปสู่การแก้ไขที่ตรงจุด คือโครงการที่เน้นการสร้างความรู้ พัฒนาทักษะที่ทำได้จริง และสร้างความยั่งยืนผ่านกลไกของหมอฟันใกล้บ้าน หรืออสม จนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ คือผู้เข้าร่วมมีความรู้ทักษะ และที่สำคัญที่สุดคือ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในชีวิตจริง ซึ่งจะช่วยดูแลสุขภาพของพวกเขาไปได้ในระยะยาวค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ มันแสดงให้เห็นว่า โครงการที่เริ่มต้นจากการพยายามทำความเข้าใจผู้คนอย่างลึกซึ้ง และให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชน สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ มันไม่ได้จบแค่การให้ข้อมูล แต่จบลงด้วยการมอบพลังให้พวกเขาสามารถดูแลตัวเองและคนรอบข้างได้
สิ่งที่น่าทึ่งในมุมมองของดิฉัน คือการเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันค่ะ ทั้งข้อมูลเชิงสถิติ เสียงสะท้อนจากชุมชน และการลงมือปฏิบัติจริง 3 สิ่งนี้ต้องไปด้วยกันเสมอ ทีมงานไม่ได้เข้าไปสั่งว่าต้องทำอะไร แต่เป็นการร่วมกันสร้างวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาตั้งแต่ต้น ซึ่งดิฉันคิดว่ากระบวนการและชุดเครื่องมือวินิจฉัยชุมชนที่ใช้ในโครงการนี้ สามารถเป็นต้นแบบที่ดีให้กับโครงการด้านสาธารณสุขในพื้นที่อื่น ๆ ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
ครับ โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงในระดับชุมชน ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราขบคิดกันต่อนะครับว่า อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการขยายผลความสำเร็จที่เกิดจากการลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดแบบนี้ ให้กลายเป็นนโยบายในระดับที่ใหญ่ขึ้น อย่างระดับจังหวัดหรือระดับประเทศ อะไรคือส่วนผสมที่อาจจะขาดหายไป และต้องใช้กลยุทธ์ใหม่อะไรบ้าง เมื่อเราไม่สามารถมีการปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวกับทุกคนได้